ค่ะ สวัสดีค่ะ แผ้ว ภิรมย์นะคะ ผู้จัดการแคมเปญระบบอาหารองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกค่ะ วันนี้ก็คืออยู่ที่งาน Farm Champion Market นะคะ ไก่งามเพราะคนจากฟาร์มสู่เมือง เพื่อไก่ happy คน healthy ค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการ Farm Champion นะคะ ซึ่งทางองค์กรของเรานะคะ ได้สนับสนุนเกษตรกรรายย่อยจำนวน 11 ฟาร์มจาก 6 จังหวัด เพื่อเลี้ยงไก่สวัสดิภาพสูง ซึ่งไก่สวัสดิภาพสูงก็คือเราก็ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะคะที่ไก่อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิจะเป็น shelter นะคะที่กำบังร่างกาย หรือว่าความปลอดภัยจาก สิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่เป็นอันตรายต่อไก่นะคะ ก็คือไก่เนี่ยค่ะ คนก็ยังมองว่าเป็นอาหาร ที่เป็นเพียงวัตถุดิบที่ไม่มีชีวิต แต่จริง ๆ แล้วไก่เนี่ยค่ะ เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนคนไม่มีผิดนะคะ เขามีความรู้สึกกลัว ความรู้สึกเครียด ความรู้สึกถึงความสนุก ความรู้สึกถึงความสุขได้ไม่ต่างกับคน นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ที่จะให้ไก่เนี่ยเขาได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ แล้วก็มีประสบการณ์เชิงบวก มากกว่าประสบการณ์เชิงลบ อันนี้คือสิ่งที่เราองค์กรของเรานะคะ พยายามผลักดัน โดยที่โครงการนี้นะคะ เราทำงานกับเกษตรกรรายย่อยจำนวน 11 ราย โดยที่ให้เขาเลี้ยงไก่สวัสดิภาพสูง นั่นคือหมายถึงทำให้ไก่มีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ทรมานตลอดชีวิต ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับฟาร์มอุตสาหกรรม ฟาร์มอุตสาหกรรมเนี่ยไก่ถูกเลี้ยงในโรงเรือนที่ค่อนข้างแออัดนะคะ แล้วก็จะเป็นไก่สายพันธุ์เร่งโต ซึ่งก็คือทำให้ไก่เขาโตเร็วผิดธรรมชาติมีขนาดใหญ่โตก็ผิดธรรมชาติเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น ไก่สายพันธุ์เร่งโตเนี่ยจะอยู่ในที่ที่แออัดแล้วก็ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันตลอดชั่วชีวิต ซึ่งไก่ของเราเนี่ยค่ะ เราต้องการยกระดับสวัสดิภาพให้สูงกว่านั้นนะคะ ซึ่งก็คือการเลี้ยงแบบ free range นะคะ ที่อยู่ ไก่สามารถมีพื้นที่วิ่งเล่น มี ของเล่นเพื่อแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็เราก็ให้เกษตรกรสามารถดีไซน์ฟาร์มได้เลยว่าเขาต้องการฟาร์มที่ส่งเสริมความสุขของไก่แบบไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ราคาหรือ ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเกษตรกรรายย่อยไม่จำเป็นต้องลงทุนมากนะคะ แต่ว่าสามารถยกระดับสวัสดิภาพให้สูงขึ้น ด้วยความรู้ที่ทางเรานะคะ ได้อบรมให้เกษตรกรเข้าใจเกี่ยวกับสวัสดิภาพมากขึ้น ก็ทำให้เกษตรกร มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่จะ create สิ่งต่างๆ ที่เป็นมิตรต่อไก่ อย่างเช่นสวนสมุนไพรให้ไก่จิกกินนะคะ มี คอนให้นอนนะคะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมในการบินหรือว่าการปีนป่ายของไก่นะคะ แล้วก็มีกระบะทรายที่ช่วยให้ไก่ได้อาบน้ำไก่อาบน้ำได้นะคะ ไก่อาบน้ำด้วยการคลุกฝุ่นนะคะเขาเรียกการอาบฝุ่น ค่ะ เราก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ ที่ส่งเสริมความเป็นไก่ ให้เขาได้กลับไปเป็นไก่ เทพสิริฟาร์มนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้เขาก็ทำเป็นค่อนข้างครบวงจรเลย ก็คือจะมีพื้นที่ปล่อยที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือความจริงพื้นที่ปล่อยเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าพื้นที่ในภายในเล้าเนี่ยอย่างน้อย 2 เท่าขึ้นไปนะคะ ก็ทำให้ไก่เขาได้แสดงพฤติกรรมในการวิ่งในการเดินตีปีกบินนะคะ โดยที่ คุณพ่อสุเทพซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาก็ปลูกสมุนไพรหลากชนิดนะคะ มีพืชหัวต่างๆ ที่ทำให้ไก่เขาได้ขับลมหรือกระตุ้นความอยากอาหารหรือป้องกันโรคได้นะคะ แล้วก็จะมีข้าวหอมแสงแรกของอุบลราชธานีนะคะ ที่ให้ไก่จิกกิน แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไก่ด้วยค่ะ ประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงนะคะทำให้ไก่มีสุขภาพดี เป็นยังไงทำให้ไก่มีความสุขเป็นยังไง เรียนรู้พฤติกรรมของไก่ว่าไก่ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ซึ่งตรงนี้ส่งผลโดยตรงต่อการเจริญเติบโต ของไก่ ซึ่งถ้าเราเลี้ยงได้ดีนะคะ ไก่มีความสุขก็สุขภาพเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ หรือว่าสารเคมีใด ๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เช่นกันคือขัดกับการเลี้ยงในฟาร์มอุตสาหกรรมที่มีการใช้ยาปฏิชีวนะเป็นประจำ ตอนนี้นะคะ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการนำร่องนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละฟาร์มเนี่ยเลี้ยงไก่จำนวน 100 ตัวต่อรุ่น แล้วเราเลี้ยง 2 รุ่นใน 1 ปี เพราะฉะนั้นแต่ละฟาร์มจะ produce ไก่ได้ 200 ตัวต่อปี 11 ฟาร์มก็กลายเป็น 2,200 ตัวค่ะ แต่ว่าสเกลเนี่ยเราก็มี plan ที่จะขยายในปีหน้านะคะ ด้วยการที่เราจะผลักดันให้เกษตรกรจำนวนมากขึ้น เราเล็งไว้ที่ 35 ฟาร์มนะคะ ในการเข้าร่วมกับเรา แล้วก็ในบางฟาร์มที่เขาอาจจะเลี้ยงอยู่แล้วเป็นพันตัว เราก็ต้องการกระตุ้นให้เขาเข้าร่วมโครงการ โดยที่เขาจากเลี้ยงระบบปิดให้เปลี่ยนเป็นระบบเปิดทั้งหมด เพราะฉะนั้นไก่ที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้นะคะ ในปีหน้าหรือว่าปีถัดๆไปนะคะ ก็จะมีปริมาณเป็นพันเป็นหมื่นตัว แล้วก็หวังว่าจะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ทางเราก็มีการ support ทางโซเชียลมีเดียนะคะ เราก็มีการทำวิดีโอซีรีส์เพื่อให้ติดตามชีวิตของเกษตรกร แล้วก็ชีวิตของน้องไก่นะคะ ก็เราก็จะมีการช่วย support เกษตรกรในเชิงการตลาดเล็กๆ น้อยๆนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกรเขาก็จะมีตลาดที่รู้จักอยู่แล้ว รู้จักสายพันธุ์ไก่โคราชอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการตลาดก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคค่ะ มีการ วางมาตรฐานให้อายุค่ะ ก็คือเราจะเลี้ยงเป็นเวลา 11 สัปดาห์นะคะสำหรับไก่รุ่นแรก ก็คือจะได้ผลผลิตประมาณ 1.8 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่สำหรับไก่สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์โตช้า หรือว่าไก่ที่เป็นลูกครึ่งไก่พื้นเมือง หรือลูกครึ่งไก่บ้านนะคะ
ถ้าไก่ฟาร์มนี่เขาเลี้ยงอยู่
ไก่ฟาร์มเลี้ยง 30-40 วันค่ะ ได้น้ำหนักประมาณเกือบ 3 กิโลกรัมค่ะ ก็คือเขาจะโตแบบหน้าอกโตแล้วก็ขาจะเล็กค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมาค่ะ ก็มีผลต่อผู้บริโภคอย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องยาการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ ก็คือถ้าไก่ป่วยง่าย แต่ว่าเขาไม่สามารถดึงไก่ออกมาทีละตัว เพื่อป้อนยาได้เนี่ยวิธีของฟาร์มขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือจะให้ยาปฏิชีวนะปนไปกับอาหารเลย ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องเชื้อดื้อยาในตัวไก่ในตัวคนที่บริโภคไก่เข้าไปค่ะ ส่วนที่2นะคะมันก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับไก่โรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ยาหรือสารเคมีมากเกินความจำเป็น แต่เกษตรกรรายย่อยนะคะ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีถ้าไก่มีสุขภาพดีค่ะ ตอนนี้เราทำงานกับไก่เนื้ออย่างเดียว แล้วก็เป็นไก่สายพันธุ์ไก่โคราชตามที่ได้เรียนไปค่ะ เงื่อนไขเหรอคะ เงื่อนไขก็คือแค่รักไก่ค่ะ <laughs> เป็นเกษตรกรที่ต้องการนำความเปลี่ยนแปลงนะคะมาสู่ระบบอาหารของเรา โดยที่ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงไก่เป็นอยู่แล้วนะคะ ในโครงการเราใน 11 ฟาร์มนี้ก็มีเกษตรกรที่ไม่เคยเลี้ยงไก่มาก่อนเลย แล้วก็เข้ามาร่วมโครงการโดยที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับสวัสดิภาพร่วมกับเรานะคะ แล้วก็เหมือน experiment ไปพร้อมกันนะคะ ก็สามารถติดต่อทางองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกได้นะคะ ถ้าต้องการสนใจที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ถ้ามีความสนใจในการเลี้ยงไก่ก็ไก่โคราชนะคะ ก็สามารถติดต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ด้วยเช่นกัน